และน้ำตาลในทุเรียนกันค่ะ
แล้วที่พูดถึงต้องมีแว่น
ครับ
เดี๋ยวลองแล้วเดี๋ยวก่อนที่จานได้เลย
อันนี้เราทุเรียนเราจะผ่า
เอาเอาครึ่งนี้
ผ่าผ่าผ่าครึ่งกลางเลย
อ่าผ่าขึ้นเลยครับผ่าขึ้นเลยครับ
อันนี้มันมันค่อนไปทางเนี้ย
มาเอาตรงกลางเลยครับ
ไม่ก็ก็เราเอาอย่างนี้
เอาเอากลางเลยเหรอครับ
อย่างนี้ อ่าตรงกลาง
ไม่ไม่อะเราเราตัดซ้ายขวา
อ่าให้ให้เป็นได้ตรงกลาง ให้ได้แว่นอยู่ตรงกลางอะครับ
อ่า ให้แว่นอยู่ตรงกลาง
อ่า
แล้วทีนี้เอาเนื้อออก
อันนี้ไม่ไม่ใช่ต้องหั่นเป็นแว่นออกมาก่อนครับซีกมาซีกมาอ่าออกมาเป็นแว่นหนาประมาณหนึ่งนิ้ว
เราเราผ่าทุเรียนเพื่อที่จะ
แล้วไม่ใช่ไม่ใช่
อ่าตรวจแป้งและน้ำตาลนะคะ
แนวเดิม
เราจะใช้
อ่าโอ
แนวเดิม
เนื้อใน
เคกำลังจะบอก
หนาประมาณหนึ่งนิ้วอ่า
ค่ะ เราจะใช้เนื้อในช่วงกลางของของลูกนะคะอ่าลูกนุ้นผ่ามาเรียบร้อยแล้ว
อ่าโอเค
นี่ค่ะ
อ่า
ผู้ฝึกสอนเรา อันนี้เนื้อนะคะ
เฮ้ยอันนี้ เป็นเออ
ไม่ไม่เพราะว่าเนื้อเนื้อเป็นไอ้นี่แล้วเนื้ออ่าเม็ดแข็งแล้วไม่เป็นวุ้น
เอาเอาเอ่อความหนาประมาณหนึ่งนิ้วอ่าครับผม
ครับ
อ่าประมาณประมาณหนึ่ง
ใช้ได้เลยค่ะ
เขียงประมาณนั้นนะครับอ่าเอออ่า
นิ้ว ทางด้านนี้นะคะ
แล้วตอนนี้เราก็เอาเนื้อตรงเนื้อออกมาครับเนื้อแต่ละภูออกมาเลย
ทางด้านนี้เรา อบกระดาษรอนะคะ
เอาเอา
กระดาษจะมีความชื้นนะคะ
นะ
จานกระดาษจะมีความชื้นเราก็อบให้แห้งก่อนนะคะ
อบแล้วชั่ง น้ำชั่งน้ำหนักจานกระดาษไว้
กระดาษนี้ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่คะอาจารย์
เอ่อให้แห้งครับเอาใช้ความร้อนก็ประมาณสักสองห้านาทีก็พอ
ประมาณ 5 นาทีนะคะ คือให้คือให้กระดาษแห้ง
เดี๋ยวมาเช็คดูกันนะครับ
ให้ความชื้นในกระดาษแห้ง
เอากระดาษทิชชู่ไหมคะทิชชู่เช็ดเสียงก่อนไหม
เพิ่มเวลาเพิ่มเวลา
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยนะวิธีเอาเนื้อออกอย่างนี้เลย
เอาด้านนี้ขึ้นเลยดีกว่า
อย่างนี้เลยครับอย่างนี้
เราจะเอาเนื้อทุเรียนออกมานะ
อ่า
อ่า
นี่เอามาทีเดียวครับ แต่ละแต่ละภูเนี่ย
เอาเนื้อเหลืองเหลืองค่ะ
เนี่ยเอาตรงนี้มานี่เลย
อ๋อไม่ต้องไม่ต้องเอาหมด
เอาตรงปลายเฉย
เดี๋ยว
ไม่ต้อง
เรา
เราจะได้
เอาหมดครับ
เราเรา
รู้นะคะว่า
ตรงปลายอย่างเดียว
เราเอาแค่สิบกรัมเออแต่ใจเย็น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 
อ่าลูกนี้นะคะแป้งมีแป้งกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ
อ่าอันนี้พอแล้วครับ
เห็นอาจารย์ก็ชมง่าย
เอาแค่สิบกรัม
อ่าแล้วเราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะฮะก่อนอ่า
ห้ากรัม
ชั่งกระดาษ อันนี้มันอ่านิ่งแล้ว อ่า แล้วชั่งกระดาษ
ไม่ยังยังไม่
ยังไม่นิ่งยังไม่นิ่ง
ยังยังไม่แห้ง
ยังไม่แห้ง กระดาษแห้งแล้วจะเหลือเท่าไหร่
ห้ากรัม
ห้ากรัมยังไม่แห้ง
ไม่ไม่เดี๋ยวเท่าไหร่ไม่แน่นอน
เอาเหรอ
ไม่ไม่แน่ไม่แน่ลองลองลองอบลองอบต่อถ้ามันถ้ามันมันไม่มันไม่ยุบก็
ไม่แห้งอะครับ
ใช่ใช่
ไม่เป็นไร
ทางด้านนู้น
เวลาเราเอาเนื้อนะครับ อย่าให้มันติดเม็ดมานะครับ
ทางด้านนู้น
ครับ
อ่า
ชำนาญมากนะคะนู่น
อืม
เอาเอาเนื้อของทุกภูนะครับ
มืออาชีพ
มันมีห้าภูก็เอามาห้าถ้ามันมีสี่ก็เอามาสี่
ผม
อ๋อ เอาเนื้อของทุกภูนะคะ อันนี้อันนี้คือจะปั่นเลยใช่ไหม
ก็ปั่นดิอาจารย์บอกให้ปั่นนี่
ปั่นปั่นใช่ไหมคะ
ปั่นได้ครับ เดี๋ยวเรา
หั่นหั่นแล้วเดี๋ยวปั่น
อ๋อเอาเนื้อของทุกภู
เอาเอาแค่ละเอียดพออย่าให้เป็นน้ำนะครับแล้วก็ปั่น
อ๋อ
เอาใส่เครื่องปั่นได้เลยครับ เนี่ยมีเครื่องปั่นอยู่ นี่เลยอะปั่นได้เลยครับปั่น
วิธีปั่นปั่นยังไงครับ
อันนี้อันนี้น้อยไปป่ะเนี่ยน้อยไป
ไม่เอาสิบกรัม
เออ
นี่นะเอาแค่สิบกรัม
สิบกรัมไม่เยอะ อ๋อ เคยใช้ไฟฟ้า ก็เลยใช้ระบบไฟฟ้า
อย่านวดอย่านวด
แล้วก็ดูนะครับ เนี่ย มันก็จะทำละเอียดขนาดนี้พอครับ เนี่ย
หมุนก่อนนะคะ
แล้วเอา อันนี้เอา
อ่าปั่นจนขนาดนะละเอียดขนาดนี้นะครับอ่า
ได้ไหมคะสนิทแล้ว
อ่า
เข้าเข้าสลับแล้ว
อะ
ดึงเลยค่ะ
ช่วยกันตอนไหน
อ่าเนี่ยแล้วก็
ไหนดู
อ่า
ก็
ไหน
โอเค
ยังหยาบอยู่ยังหยาบอยู่
ดูโอเคเอายังยังหยาบอยู่ไหมคะต้องละเอียดกว่านี้ไหม
เอาเอาตาชั่งมาเลยต้องไปใส่ที่
อันนี้ยังหยาบไปไหมคะ
หยาบไป
ยังหยาบไหมครับ
อีกอีกนิดนึง
เอ่ออีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง
อีกนิดนึง อะอะ
จากกระดาษช่าง
อันนั้นเม็ดมันอะ
จานจานกระดาษแห้งยังเอากระดาษมาเอากระดาษมา
เดี๋ยวไม่เป็นไรเราเขียน
ต้อง
น้ำหนักค่ะน้ำหนักสามจุดหนึ่งเก้า
อ่าแล้วก็ไปอบครับ
มีช้อนไหม
ตอนนี้อย่าให้หลุดเลยนะครับ เพราะว่ามันจะหายนะฮะ
อะไรตักมา ช้อนอยู่ไหน
จุดสองสาม
เออ
เราต้องเราต้องสิบสามจุดสองสาม
เออเอาคุณมา
กระดาษสามจุดสองสามก็ใส่ไปสิบกรัมใช่ไหม
มีมีมีนาฬิกาดูดิ
สิบสามจุดสองสาม
ทำไมอะ
น้ำหนักต้องเป๊ะเลยนะครับ อย่าให้มากหรือน้อยสิบสามจุดสองสามต้องเป๊ะพอดี
มันมีอยู่ก็มัน
เอาเกิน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 ไปนิดนึงค่ะเอาออกนิดนึง
เท่ากันเท่ากัน
อันนี้มันสิบสามจุดสองสี่ออกนิดนึงออกนิดเดียวค่ะ
ผ่าน
โอเค
อ่า
เอาเกินเอาขาด
อ่า อ่าขาดแล้วค่ะมันนิดเดียวค่ะ มันแค่กรัมอ่า
แล้วเป๊ะ
อ้าวเป๊ะแล้วค่ะ โอเคนี้เราก็จะอ่า
เอาเกียร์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 ยังไงวะ
อะเกียร์
หวานแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวมัน
เกียร์ต้องเอาเอา
ลูกที่เราโยงสีเชือกนั่นแหละ
อันนี้สิบสามจุดสองสาม
เอ่อสมมติเราโยงเชือกเหลือง
สิบสามจุดสองสาม
ไม่ใช้ไม่ได้ไฟแรงไป
ได้ไหมเอาออกไหม
โอ้ อันนี้แสดงว่าตั้งไฟแรงไป ไฟอ่อนปานกลาง
ต้องไฟอ่อนไฟอ่อนนะต้องอ่อน
ไฟอ่อนปานกลางน่าจะอยู่ที่อยู่อันเนี้ย
ไปไปกลางๆครับ
มันมีบอกไหม
ไฟอ่าห้าสิบ
ไม่ได้ไหม
อันนี้เราจะห้านาทีแรกนะคะห้านาทีอะห้านาทีแรก
ระวังไหมนะครับ กลุ่มนี้ไหม้ไปแล้ว
ห้านาที
ไฟอ่อนปานกลาง
อ่อนปานกลาง
มันรู้มันอันนี้เครื่องนี้มันเป็นแบบไม่ได้บอกไฟอ่อนปานกลางเท่าไหร่
อันนี้อันนี้อันนี้ห้าอันนี้เป็นห้านาทีแรกค่ะ
จริง ๆ ใช้เตาอบดีกว่าไหมครับ
น้ำหนัก
ไมโครเวฟมันดีแล้ว
ค่ะน้ำหนักกระดาษ
อ๋อไมโครเวฟนะครับสมมติสีเหลืองเราเอามาเช็คสีเหลืองก่อนนะครับ เอาลูกที่อยู่ตรงเวนโคนต้นมา ถ้ามันใช้ได้ก็แสดงว่าสีนั้นนะตัดได้แล้ว
อ๋อตัดข้างล่างขึ้นไป
ใช่ใช่ต้องเอาลูกข้างล่างมาเช็คนะครับเอ่อโดยปกติทุเรียนเนี่ยเปอร์เซ็นต์แป้งถ้าแดดดีใบดีนับเปอร์เซ็นต์แป้งมันจะขึ้นวันละหนึ่งเปอร์เซ็นต์สมมติวันนี้เราวัดได้สามสิบก็แสดงว่าต้องเว้นอีกสามวัน มันจะได้แป้งที่สามสิบสองมันจะเป็นตัวบอกให้เราได้เราจะตัดได้ไหม
ขึ้นขึ้นอ่าเดี๋ยวเราอ ออกมาดู
ไหมไหม
ไม่ไหม้ค่ะ
อ่าลองชั่งดูเหลือเท่าไหร่จดไว้นะครับอ่าโอเค
ไม่ไหม้ อ้าว
ไม่ไม่หรือไม่ไม่
อ่า ไม่ไหม้หรือไม่อ่า
ชั่งชั่งน้ำหนักดู
แปดจุดสามสามค่ะ
แปด
โอเค
แปดจุดสามสาม
แปดจุดสามสามนะ
แปดจุดสามสาม
ครั้งที่หนึ่ง
ก็ออกอีกครับ
ครั้งที่หนึ่งเหลือแปดจุดสามสาม
แปดจุด สามสามครั้งที่สองสี่นาที
ดูดูจากการถ่วงมือ
อืมใช่
เวลายกขึ้นมาเนี่ย ถ้ามันหนักกว่าปกติ
นี่ก็ยังอ่อนอยู่
กว่าที่ควรจะหนักเนี่ยมันจะอ่อนนะครับถ้ามันเป็นทุเรียนแก่มันก็จะรู้สึกเบา
อืม
ครับ ครับก็แข็งใช่ตึงฮะตึงทุเรียนตึง
อันนี้ตอนสุกอะค่ะ มันจะกินแล้วมันเป็นน้ำอะเหมือนทุเรียนชุมพรอย่างนั้นอะ
ไหนอะอันนี้ลูกนี้ใช่ไหม
เป็นน้ำเลย
ใช่ไหม
ฮะลูกเนี้ยตึงฮะ
แต่อันนี้คู่มันจะเหี่ยวลูกนี้
สีมันจะพอดูออก
แต่ตอนช่วงต้นฤดูอะค่ะเขาชอบเอาอย่างเงี้ยมาขาย
ใช่ใช่เพราะไม่มีไงแย่งกันอ่าไม่
ไม่ไม่
ไม่ไม่โอเค
ก็หนูนึกว่าให้หนูจับแกว่ง
จับก้นบิดเป็นก็รู้แล้ว
คือ เวลาเขาตัดเขาดันไม้ไปแล้วขั้วดูดูขั้วมันย้วยไหม
อ๋อ ก็คือขั้วมันขั้วมันสปริงง่ายมันไปมันไหว
อ่า อ่า
เออ
แล้วก็ถ้ามันอ่อนเนี่ย
ง่าย
มันจะไม่มีผลมันจะลื่นๆ
อืม
อืม
แต่ไอ้เรื่องสากอันนี้
อันนี้มันไม่สา
ใช้อันนี้ใช้อยู่
อันนี้มันหมดแล้ว
อ่า
ลูกลูกลูกสามรอบเรียบร้อยแล้ว
ไม่ไม่มีไม่ไม่ได้มีผลครับ
ฮะฮะเรื่องสามรอบเลย
บางบางทีปัญหาเนี่ยฮะตอนตอนที่เป็นดอกอะไรเงี้ยไม่สมบูรณ์
นี่เอาออกครั้งที่สอง
ครั้งที่สอง
ที่สอง
ครั้งที่สองครั้งที่สอง
ว้าย
เฮ้ยอะไรลูก
ต้องเปิด
เดี๋ยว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 อันไหนอันไหนผม
ไม่มีไม่มี
หรือเปล่านะ
มองยากมีหนังก็แตก
นี่เราจะชั่งน้ำหนักครั้งที่สองนะคะ
หกจุดหกสาม
หกจุดหกสามนะคะ จาก
เอาบาเพคตินยาโค
สองนาทีนะ
ครับสองนาที
ผูก ครับ
โอเคเลิกไปหลวงพ่อไหมคะ
อันนี้ป่ะ
เอาไว้ออย
สตาร์ทอันนี้ป่ะ
นี่คือเรา
สตาร์ทอันไหนซ้ายขวาผมมองไม่เห็น
ใช่ใช่ได้เลยเราเราจะแน่ใจมันบางที
สามนาทีเท่าครั้งที่สอง แต
บางทีบางครั้งเนี่ยยาไม่ได้ฆ่าไข่
่ความแรงของไฟจากห้าสิบลดเหลือสามสิบค่ะเอาลองไปชั่ง
ที่มันเกิดที่เกาหลีเนี่ยจะติดกับไข่
เออเซตศูนย์ครับ เซตศูนย์ตาช่างก่อน
อะอะ
ได้แล้วอะอ่า
หกจุดสี่ห้า
หกจุดสี่ห้าเมื่อกี้หกจุดเท่าไหร่
แต่ตอนตอน
หกสาม
ตอนเป่าไม่หมดนะ
โอเคใกล้เคียงแล้วล่ะอีกทีหนึ่ง
ใกล้เคียงแล้วอีก พอรุ่นที่สามดีหน่อยไม่มีหัวจีบ
ครับ
หนูก็งงว่าทำไมหนูปฏิบัติเหมือนกันเลย แต่ทำไมรุ่นสองหัวจีบเยอะ
จุดเดียวแปลว่าเพี้ยไฟระบาดหนัก
มัน มันอิ่มแล้ว
เออ
เทียมันอิ่ม เฮ้ย ยังได้อีกหกจุดสี่สอง
อะ อ้าวเมื่อกี้เท่าไหร่อะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
สี่ห้า
สี่สามหกจุดสี่สาม
น่าจะโอเคนะมันกระจายความร้อนไม่ดี
แล้วไปแปดสิบอันนี้อันนี้แรง
ไม่ไม่
เออ
สุดแค่ห้าสิบค่ะ
อันนี้ครั้งที่ที่ห้านะครับ
ค่ะอันนี้ครั้งที่ห้า
หกจุดสี่สาม
เดี๋ยวนะ
อ๋อเท่า
จบ
อ่านิ่งๆนะ
นิ่งละนิ่งละนิ่งละ
นิ่งแล้วใช่ไหมฮะ
จบแล้ว
นิ่งละนิ่งละค่ะ
ครับหกจุดสี่สาม
เอา
อันนี้
เอาหกจุดครับ
ครั้งที่สี่หกจุดสี่สามนะคะ
เอาหกจุดสี่สาม น้ำหนักน้ำหนักที่ชั่งใช่ไหมคะ
จานน้ำหนักจาน
เอา
อันนี้น้ำหนักครั้ง
เอาน้ำหนักสุดท้ายเนี่ยลบ
น้ำหนักจาน
ที่สี่หกจุดสี่สาม
ออกกับน้ำหนักน้ำหนักจานฮะ
อันนี้ครั้งที่ห้าหกจุดสี่สาม
สามจุดสองสามป่ะ
ใช่สามจุดสองสาม
ถ้าน้ำหนัก ออกมาเท่ากันถือว่า
สามจุดสองสาม
เราเหลือสามจุด
นิ่งค่ะ
ก็แสดงว่า
สอง
สามจุด
น้ำหนักก็คือสามสิบ
สามสองเปอร์เซ็นต์
สามสิบสอง
สามสิบเปอร์เซ็นต์สามสิบเปอร์เซ็นต์ฮะสามสิบจุดสองสามเปอร์เซ็นต์
อ่ะอันนี้เดี๋ยวคิดยังไงคิดไปวิธีการคิด
เอา
สามจุดสองศูนย์
หกจุดสี่สามลดสามจุด
อ่ะ
เอา
คือน้ำหนักที่เหลือ
สองสาม
อ่า
ลบด้วยน้ำหนักจานครั้งแรก
ก็เหลือเหลือจุดจุดเหลือ
มันเหลือสามสิบสองอ่ะสามจุดสอง
เหลือสามจุดสองจ้ะ
เหลือสามจุดสองศูนย์ค่ะ
สามจุดสอง
เหลือสามจุดสองศูนย์ก็คือสามจุดสองเปอร์เซ็นต์
สามจุดสอง
สามจุดสอง
น้ำหนัก
ครับ
อ๋อ
ก็คือสามจุดสอง
ก็สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะ
ก็ ก็คือพอดีได้ได้พอดี
อัน สามจุดสองศูนย์คือสามสิบสองเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อ่าอ่า
โอเคนะ
อืม
น้ำหนักเนื้อที่อบแล้วใช่ไหมคะ
ตามจุดที่ยอมรับได้
อาจารย์แล้วสมัยก่อนตัดยี่แปดยี่เก้า
ครับครับ อ๋อ อันนี้ไม่ได้
สามสิบสองก็ยังขายได้อยู่ใช่ไหม
เมื่อก่อน นั่นเองทำไมก็ถึงชมว่าทุเรียนอร่อยขึ้น
คูณตัด เลื่อนจุดมาเลื่อนจุด
อันนี้คือตัด
ต่ำสุด
อืม คูณหนึ่งร้อย มันควรจะเท่าไหร่
เรามาดูนี้คือ
แล้วเท่านี้
คือมัน
มันควรจะสี่สิบ
ในอนาคตอะเขาเขาก็จะถึงสามห้าเนาะ
อ๋อ
แต่ถ้าคนบ้านเราบ้านเรา
ดูสิครับหน้าตา
สามสิบสองก็ยังพอไหว
กินเนี่ยสี่ สี่สี่สิบกว่าสี่สิบแปด
ส่งออก
อย่างนี้ก็ถือว่าเอาได้แล้ว
เออ
อันนี้พอได้แล้วเนาะเข้าใจแล้วนะครับ
รู้ละรู้ละ
ครับ
ว่าวิธีการอบเป็นยังไงนะครับ
อันนี้คือสูตร
ไม่ยาก.